อยู่บ้านใดเนี่ย
บ้านสมบูรณ์
บ้านสมบูรณ์สาวหน่อยจ้ะ
เออ
บ่ได้เออยังยังยังเข้าโรงเรียนอยู่ที่ตอนนี้
แม่นยังเข้าโรงเรียนอยู่
เออยังเข้าเรียนสมบูรณ์งามเด้ผู้สาวบ้านสมบูรณ์ สถานะยังโสดบ่น้อ
<laughs>
ยังโสดอยู่
โสดโสด
โสดอยู่
นี่หน่อยมีเปียงปลามีอันนี้หน่อย
เจ้ากำลังเดินทางข้างล่างในตลาด
มีหมากลิ้นใหม่ทำส้มเอ้ย แล้ว
ขอบใจเด้อ อย่าให้ไปก่อน
ขอบใจเด้อ
ไปพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราสิ
ขายหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
เดินทางต่อไป
มาอีกครั้งที่สองพี่น้องเอ้ย วันนั้น บรรยากาศอยู่ตลาดบ้านเมืองซานไซท่านผู้ชมเอ้ยบ้านสมบูรณ์
อายุจักปีแล้ว สามปีบ่ อายขออนุญาตถ่ายคลิปแน่เด้อ สิบสามปีโตเป็นสาวแหละอยู่อยู่บ้านใดเนี่ย
บ้านสมบูรณ์
บ้านสมบูรณ์
เอาในเมตอนนั้นเอาหาพัน
เอาคือกันบ่บ่าวหน่อย
แม่นเอาด้วยกัน
บ่าวหน่อยสิเอาคือกันซอยผู้สาวหน่อยจ้ะ
เออ
บ่ได้เออยังยังยังเข้าโรงเรียนอยู่ที่ตอนนี้
แม่นยังเข้าโรงเรียนอยู่
เออยังเข้าเรียน ครั้งแรกที่เราได้มาทางเมืองสานไฟพี่น้องเอ้ย บ้านผู้สาวบ้านสมบูรณ์งามเด้ผู้สาวบ้านสมบูรณ์ สถานะยังโสดบ่น้อ
<laughs>
ยังโสดอยู่
โสดโสด
โสดอยู่
<laughs>
อ่าดีข้างเอื่อยไปก่อน
มันเป็นมามาพี่ฐาน มีมีมีสองมีสามหานี่
อาอะไรเลย
ขายจังได
บ่ปิดดอก
อันละพันอันนี้ใจแล้วนี่ใส่แล้ว
แจ้งคือ
ใจหมดตัว
จะมาชัวเบิดบ่
เออ
โอ้คือกันเบิดบ่
เออ
เอาเอาเอาตัวนี้เด้อ
สามคนเออสามก้อนหากันไหม
เอ๊ะ น้องสาวเพิ่นว่าฮักเดียวใจเดียวก็เลยเฮ็ดใจเดียวเลย
สามสามก้อนหา
นี่สามก่อนหาบ่
เลย
เอาเอาตัวนี้ตัวนี้สีมันบ่มักมักมักซื้อนี่
เฮียนห้องใดล่ะ
เออมาที่นี่เออ
ห้องม. สาม
ห้องมสาม
เอาที่พันเนาะ
มสามก็คือกัน
ตัวเนาะ
อยู่อยู่นี่นี่ก็แม่นบ้านสมบูรณ์หรอ
แม่นตลาดน้ำสมบูรณ์
บ้าน
นี่หน่อยมีเปียงปลามีอันนี้หน่อย
เจ้ากำลังเดินทางข้างล่างในตลาด
มีหมากลิ้นใหม่ทำส้มเอ้ย มีหลายอย่างพี่น้อง
ได้เลยบ่เบาหน่อยจ้ะยังบ่
อืม
อันใดเนาะ
แม่น
ได้แล้ว
โอ้ ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
อ่ะขอบใจเด้อ อย่าให้ไปก่อน
ขอบใจเด้อ
ไปพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราสิ
ขายหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
เดินทางต่อไป โอ้
มาจังไหน
ไปพี่น้องรอท่าเบิ่งบรรยากาศต่อไปพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราสิ เดินทางต่อพี่น้อง